เฮ้ยคันหักย่อยเลย
เฮ้ยคันหัก
ตะกี้นะมั้ง
เฮ้ยเชือกเชือกเชือก
ปลามันอยู่ตรงนี้นี่
อุ้ยโบวะโบวะ ระวังเชือกระวังเชือก
โอ้ยไง มันลึกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โบอีกแล้ว โบอีกแล้วครับ อุ้ย เอ้ย คือ โห
โอ้
กระดี่ขี้กากครับ <laughs> ปลาเสือครับ
เปิดไปแล้ว
ส้มส้มลายเสือ อือของแท้ครับอันเนี้ย
น่าอยู่น่าอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่
มันได้ทั้งป่าแดงมันได้ทั้งป่าใหญ่ด้วย
สองสองก็
ปลาทูนั่นแหละ
ตะกี้แล้วที่ปิดฝากระติกตะกี้นี่ฮะ
เหรอ แม่เหรอ
ตะกี้ตะกี้
เท่าตัวได้แบบนั้นเลยนะ
เอาเท่าไหร่ กิโล
ผมว่าสองว่ะ
กินตอนลง
เอ้า ติดอะไรวะเนี่ย
เชือก
เชือกอันไหนอะพี่
เส้นห้าร้อย
อันนู้น ไว้ก่อน ถ่าย
โอ้
ย้อนไหมย้อนไหมย้อนมาเดี๋ยว
คือเบลเลอร์เลย
ได้ไหมกี่โล
ปล่อยลงกระชังนี่เดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไปลาบเอง
สองน่าจะได้ตัวเนี้ย
ปล่อยลงช้างนี่ เดี๋ยวจะไปฉีดน้ำเชื้อ
เฮ้ย ไอ้ไปบันทึกนะกดรัวๆนะ
เอ้ยเอาไปยัง
มันขึ้นปะวะ
มันเป็น
เออได้ได้ได้ อ้าวมีวิดีโอด้วยเหรอ ไอโฟนนี่เล่นยากที่ไหนกันวะ ถ้าหลุดมือไปทำอะไรเนี่ย
ปล่อยมันเป็นใช่ไหม
ได้ปลาแดงตัวนึงอะพี่
แค่ตรงนี้เหรอ
นู่นไอ้แฮจะกบอะ ดู
เข้าเลย
โอ้
ถึงโลไหม
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงนะ กินเหยื่อปลอมเนี่ย
กับปีนั้นตกกันที่นี่ก็
เฮ้ยแสดงว่า ต้องนี้ว่ะ
มีตัวอยู่นะ
เดี๋ยวขอมั่งดิ
เอาเอาเลยพี่
โอ้ย เสียวข้างหลัง
ไม่รู้อยู่ดี ขี้กากแล้วปลาปลาขี้กากโอ้โหโบ โบด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดเสียกแล้ว
ดึงดึงเชือกขึ้นดึงเชือกขึ้นเดี๋ยวปลาหลุด ดูยัง อ๋อบาโบเว้ย โอ้โหส้มลายเสือ ปลากระติด ส้มและเสือฮอตครับวันนี้ ใส่เลยครับ โอ้ย
โอ้ยบนลงโอ้ยไอ้กันเบ็ดไอ้กันเบ็ด
หัวอย่างเต็มมือเฮียวันนี้ ว่าไปตั้งแต่มาเขายังไม่ได้เข่าเลยนะเนี่ยฮะ คู่ครับ กระสูบเดือดครับกระดี่ขี้กากล้วนๆเลยครับ <laughs> ลำนู้นว่าไงครับ ครับกระดี่ขี้กากกินคู่ครับ นี่ลายเสือครับ
ปลาทูครับ
อันนู้นสีส้มครับระวังตุดระวังตุด ครับเอาเอาเอาเดี๋ยว
เอาได้ดีวะ
บีปลดก่อนบี เฮ้ยระวังตก
ว้าวเดี๋ยว มันใหญ่นั่น
ไม่ฝั่งนั้นมีคนไล่แล้วไงมันก็แอบมาอยู่ฝั่งนี้
ไปขึ้นเฮียดีกว่าง่ายดิ ขึ้นเฮียเป็นจะจังเนี้ย
ครับฝากด้วยครับอันเก่ายังไม่ได้เก็บเลยครับ โอ้ โบครับโบอีกครับ กระดี่ขี้กากครับ ตักปลาให้น้องก่อน กระดี่ขี้กากวันนี้เอาสวิงมาครับ โอ้โห โบ ลายเสือครับ
โบครับ
กระดี่ขี้กากลายเสือครับ
ไม่เหี่ยวนะครับ
ลายเสือนะครับวันนี้กินลายเสือ
กินต่อร้อยวะ
เออ
ต่อไอ้แบบโยนลงไปก็ว่าสายมาย่อนวะ
วันนั้นคู่ตัวนี้แหละ วิ่งเติมมาเลยละ
โยนไปก็ว่าสายมาย่อน
ป้า เอาครับ เสียบีอีกแล้วครับ กระดี่ขี้กากครับเอาเรื่อง
อุ้ย
เฮ้ยปลาแดง
เฮ้ยแดง
โอ้ปลาแดงครับ
สวิงสวิง
กระดี่ขี้กากครับ โอ้แดงใหญ่ครับ
เฮ้ย
โอ้ปลาแดงใหญ่ครับ
โอ
กระดี่ขี้กากครั้บ
ย เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
ฝากไว้ด้วยครับ
ไม่เคยได้เข้าใจ การเวลาคงหาวิธีเยียวยาฉันไม่เจอเพราะยิ่งพ้นคืนวันล่วงเลยยิ่งทรมาน กายที่ฝืนไม่ได้ มันต้องทนรับใช้หัวใจดักดาน เป็นทาสให้ความเธอ
วันนั้นไม่ทางกินนะครับ
เฮ้ย
มีไหมครับพอมีน้ำในถังสักสองสามขวดไหมครับ
เบาตรงไหนวะ
เดี๋ยวผมเปิดเองกันนะครับขี้เกียจรอครับ
โอ้โห
เอ้าน้ำไม่ไหนหมดเลยพี่ พี่น้ำไม่ไหนหมดอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ผมมองไม่เห็นน้ำเลย
ข้างล่างมีมีมีขวดนึง
โอ้โห ตายแล้ว อืม ของแท้
แก้ว
น้องๆ